สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นค่ะ อะไรอ้วนจะกินหัวพ่อแล้วพ่อได้อะไรมา
บอลยักษ์
พ่อเขาได้อะไร อ๋อจะไปล้างหม้อข้าว เอา โอ้มีเสียงขู่ด้วยนะคะ เอามา เอามา อ๋อหนูกินด้วยโอ้จะกินมือพ่อแล้วนะ กล่องค่าน้อยค่าแม่นะคะ ที่มาของคำนี้ โอ้ยดูค่ะ ถูกใจเหลือเกิน โอ้ย โอ้อยากกินข้าว โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ให้ไปนู่นนู่นนู่นกอดไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะรักพ่อหน่อยนะคะ โอ้อยากกินข้าวโอเค อยากกินข้าว อยากกินข้าว โอ้โอ้โอ้ดูค่ะเอาปาดไปกับเสาเลยนะคะ มัดมือชกเลย โอ้กินทั้งหม้อไม่ได้นะอ้วนโอ้โหได้กินข้าวโอ้ถูกใจเหลือเกินได้กินข้าวโอ้โห เขาเป็นคนสวยเขาต้องกินข้าวตอนเย็นโอ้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 
นี่นี่ กินข้าวเนี่ยอร่อยกว่ากล้วยนะครับ
เออข้าวอร่อยกว่าอู้ดูตาค่ะดูตาดูตาโอ้ย
พอแล้ว เฮ้ย เยอะ
เออเขาไม่ให้ไปอู้ดูข้าวติดเต็มปาก
เยอะเยอะเยอะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้เขาก่อนโอ้เขาก่อนอ่ะป้อนป้อนใหม่ป้อนใหม่โอ
โอ้ อาปาก้
โอ้โอ้โอ้ให้กินให้กินลูกให้กินให้กิน
เอาเลย อาปากอาปากเอางูขึ้นงูขึ้นเอออาปากอาปาก
เอามือขึ้นอ้าปากเคี้ยวฟันเหรออู้เด็กอะไรกินข้าวติดเต็มปากเลย
อ่ะอืม โอ้ยดูมือสิดูมือสิ
ดูมือสิคะดูมือ ดูมือนะคะอยากกินข้าวกับพ่อ ดูค่ะ
ไปละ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 
โอ้ไม่ให้ไปไม่ให้ไปเขาไม่ให้ไป
ไปละ
เขาไปแล้วเขาไปแล้วดูค่ะหวักมาจนได้นะคะกอดพ่อดูดูกอดพ่อไว้เลยค่ะ
ไปแล้ว
โอ้โอ้ดูดูดูกอดรัดไว้แน่นเลยนะคะนี่ถูกใจเหลือเกินถูกใจเหลือเกินนะกอดพ่อไว้ก่อนเดี๋ยวพ่อหนี <laughs> กอดไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> กอดไว้ก่อนนะ โอ้ร้องขู่ด้วยมีร้องขู่ด้วย <laughs>
มาดิ
โอ้ยโอ้โห
เออ
<laughs> โอ้ยร้องขู่ <laughs> โอ้ยจังแม่นคือมามักเถอะเนาะเขานี่เนาะ โอ้ยติดเต็มปากเลย
กินข้าวเนี่ย
เด็กดื้อกินข้าวติดเต็มปากเลย
กินข้าวเลยกับกล้วยนะครับดูตานะครับ
ดูตาเหลือกเลยนะคะ ไม่ได้ให้เขากินข้าวทุกวันนะคะ โอ้อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งนะคะวันละสองปั้นสามปั้น
จากนี้ต้องได้กินทุกวัน จากนี้ต้องได้กินทุกวันแล้ว
<laughs> กินข้าวนี่ก็โรยเกลือมาก่อนนะคะ
เห็นพ่อถือหม้อข้าวไม่ได้เลยนะครับจะไปล้างหม้อหุงข้าว
เออ
ดึงมือมาเลยนะครับ
โอ้ยจะไปล้างหม้อหุงข้าวต้องผ่านด่านน้องพลอยก่อนแล้วกัน
ไปแล้ว ไปแล้ว
หมดแล้วลูกหมดแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ่ะพ่อโชว์เขาหน่อยว่าหมดแล้วโชว์เขาหน่อย
หมดแล้วนี่หมดแล้วนี่หมดแล้วนี่
นี่หมดแล้วลูกหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
อ่ะสำรวจก่อนสำรวจสำรวจก่อน
หมดแล้ว
สำรวจก่อนโอ้โห
หมดแล
ยังไงยัง้ไง
ว
ยังไงยังไง
ไปช่วยพ่อล้างหม้อข้าวไป
ไม่เชื่อหรอกว่าหมดโกหกหรือเปล่าดูกินข้าวติดเต็มปาก โอ้ยภาษาเขานะคะ
หมดแล้ว
ที่มาของคำว่ากล่องข้าน้อยข้าแม่ <laughs> เช็ดข้าวจากปากหน่อยพ่อ ข้าวติดเต็มปากเป็นสาวเป็นนางกินข้าวติดเต็มปากเลย
โอ้ย
โอ้ย
หมดแล้วเดี๋ยวแล้ว
มันหมดแล้วลูก
เอ๊ะกินเลย เอ๊ะ
<laughs>
กินแล้ว
เขาไม่ให้ไปหรอก
กินแล้ว
เธอยังมีหม้อข้าวอยู่เขาไม่ให้เธอไปหรอก
อื
<laughs> จะกินหัวพ่อแล้วนะ
มเอาคนเนี่ยโอ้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 
โอ้ดูกอดพ่อแล้วค่ะ
โอ้ โอ้ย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 กันนะ เอาหอมแก้มพ่อก่อนเดี๋ยวพ่อให้กิน
<laughs> อ่ะหอมแก้มยังไง
เอาหอมแก้มพ่อก่อนหอมแก้มเร็วหอมแก้มก่อน
หอมแก้มก่อนเขิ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 น
เอาหอมแก้มยังไง หอมแก้มพ่อยังไงหอมแก้มก่อน
เขินเขิน
เอาหอมแก้มก่อน
หอมแก้มก่อน โอ้โห
อืมอ๋ออ๋อ
หอมใหม่หอมใหม่
ซ้ายซ้ายด้วยฝั่งซ้ายด้วยฝั่งซ้ายด้วยฝั่งซ้ายก่อน
หอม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  หอมยังไงหอมยังไง ไม่หอมแล้ว
เอามาหอมพ่อก่อน
<laughs>
นี่ไปเลยไม่เล่นด้วยแล้ว
เออ
นี่
พ่อเขาไปแล้วเด้อ
ไปเลยเด้อ
ไปแล้วเด้อ
ช่วยพ่อล้างหม้อเร็วอันนี้เร็ว
ล้างหม้อข้าวเร็ว
เร็ววันนี้เร็ว ใครมารถล้าง
โอ้โห โอ้ไปแล้ว อันนี้ก็บางท่านจะสงสัยนะคะเป็นพี่แก้ว ช้างเพื่อนแก้วของน้องพลอยนะคะนี่ สิบสิบกว่าปีหรือยัง
โอ้ หลายปีแล้วครับ
ถึงสิบปีไหม
สูงอยู่นะ เกือบตะเอ้ย
โอ้สมัยตัวนึงอีฝากตัวเก็บ
ดูลูลอยอยู่ลูก
อันนี้ สวนอะไรของคุณพ่อนี่
ส่วนผักออร์แกนิก
มีผักอะไรบ้างคะย่าไม่เอามะเขือเทศไปหมดเลยค่ะพวกหนูไม่รู้จะกิน
มีคะน้า
อีเด้อเดิน ย่าไปสุขุมบัวไม่ถูก
ค่ะ
ไปไหม
ไปค่ะย่ากี่เบื่อเลยค่ะ
เออ
เดินตัดยายซื้อมั้ย
ค่ะ
นี่นี่นี่
มีเพราะว่าย่าเขาตำส้มตำบ่อยนะคะ
ดูได้ดู
อะไรอะไรได้อะไรไปให้กันกินอีก
ได้ เออ
โอ้
ดูได้ดูได้ดูดู ดู
โอ้ ถูกใจโอ้ย ตักตักไอ เปิดน้ำใส่หม้อข้าวนะคะให้เขากิน
โอ้ ดูแล้วอ่า
หมดแล้วลูกโอ้ยถูกใจแฮงอีหยังแม่เมดแล้ว อีนางแม่เมดแล้วอุ้ยเบิงพุ้งเด้อค่ะปาดโท โอ้ มันเขียวแฮง
อะไรวะผัดเถอะ สามชั้นผัดเถอะพริกแกงละ
เออ สามชั้นอีกแล้วจ้ะ
ฮะ เดี๋ยวไหนก็ไปกับ
เนี่ยค่ะ
วัน
แม่นิกปลูกเอ่อเพราะไอ อันนี้แมงลักนะคะแมงลักนี่ก็คะน้า
เกี่ยวอันมวยเลย
กวางตุ้งด้วยใช่ไหม
ทิชชู่ทิชชู่ไอ้อันมวย
แล้วก็ อันนี้เป็นผักชีกับเอ่อ ผักชีกับอะไรนะที่เราปลูก ผักบุ้ง
ผักชีอย่างเดียวครับ
เราไม่ได้ปลูกผักบุ้งหรอ
ไม่ได้ปลูกเพราะว่ามันเต็ม
อันนี้ใบอะไรนะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนาะ
อะไรนะ ที่มันอยู่ในทุ่งนาน่ะค่ะ อะไรนะคะย่า อีออมเหรอคะเอออีออม แต่ว่าเนี้ยปลูกผิดวิธี
เกิดแล้วครับเกิดแล้วไม่
ย่าบอกว่าต้อง
ไม่ผิดครับไม่ผิด
ต้องแช่น้ำมันมันชอบน้ำนะคะถ้ามีเอ่อปลูกแบบ
ไม่ผิดเลยครับ คุณพ่อตอนคุณพ่อไปงานช้างเห็นอยู่ในนาไม่มีน้ำเลยนะครับ
หนือถ้ามีน้ำนี่ แม่ปลูกเอ่อต้นหอมนะคะออกดอกแล้ว เป็นดอกหอมแล้ว
เห็นอยู่วะ
เอาไปเลยค่ะย่า
ปากกาเอาไว้ไหม
เอาไว้หัวหนึ่งค่ะไว้นึ่งปลา แล้วก็อันนี้อะไรนะ ตั้งโอ นะคะ ก็จะปลูกสองที่อันนี้คือปลูกไว้ก่อนแล้วก็จะไปลงดินทีหลังนะคะ แล้วก็ ภูมิใจนำเสนอ ภูมิใจนำเสนอมาไอ้ต้นมะนาวของแม่นิก <laughs> อ้าวลูกหายไปไหนอะ ไหนล่ะนี่ มีลูกนะจ๊ะ เห็นแต่ต้นขี้หมูขี้หมาแบบนี้ก็มีลูกเด้อ อันนี้ปลูกมะนาวนะคะแล้วก็มะม่วงมีมะม่วงปลูกก่อนก่อนจะปลูกบ้านนะคะปลูกไว้ก่อน แล้วก็มีต้นมะนาวสามต้นนี่อันนี้ก็มะนาวอีก นี่มะนาวอีก และนี่ก็มะนาวอีกนะคะ แล้วก็ คุณแม่นะคะปลูกชมพู่กับมะพร้าวน้ำหอมไว้เดี๋ยวจะให้ดู ความจริงอ่ะชมพู่มันมีสามต้น อันนี้ชมพู่หนึ่ง ชมพู่สองชมพู่สามแต่ว่าชมพู่สองเนี่ยมรณะนะคะ <laughs> เจอน้องพลอยเหยียบนะคะก็เลย กลับคืนสู่สภาพเป็นปุ๋ย อันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ปลูกไว้ให้น้องพลอยไว้เด็ดกินตอนโต <laughs> ก็รอบๆบ้านก็จะเป็นต้นกระถินนะคะรอบบ้านเลย เดี๋ยวในส่วนตรงนี้นะคะแม่นิกก็จะเอาไปลงนาแล้วเพราะว่าเป็น เอ่อ ฤดูทำนาแล้วนะคะก็จะเอาไปลงนาทั้งหมดเลยนะคะ มูลของเขานะคะก็ไม่ได้ทิ้งนะคะพี่ๆขาไม่ได้ทิ้งเด้อ ก็จะเป็น ต้นกระถินนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ยุคช่วงนี้มันจะมีแมงแมงนะคะ มันจะกินได้ช่วงหน้าฝน จะอร่อย นี่ นะคะก็มีแต่ ของกินรายล้อมเลย นะคะ บรรยากาศ ไอ้แก้วจีตับค่ะย่า ขับโพสหนึ่งค่ะขับโพสหนึ่ง ก็รอค่ะ
โดดนะเฮ้ยโดด
อ่า แล้วก็มาทางหน้าบ้านก็จะเป็นต้นฟัก แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่หน้าฝนฟักก็จะมรณะไปก่อนนะคะ อ่ะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยต้นกล้วยเนี่ยถ้าท่านใดชม ติดตามครอบครัวของเราตั้งแต่เริ่มต้นจะเห็นได้เลยว่าต้นกล้วยต้นนี้เป็นต้นกล้วยที่น้องพลอยปลูกนะคะ ตอนนั้นนำมาปลูกยังไงตอนนี้ก็ยังต้นเท่าเดิมนะคะไม่รู้ว่ากล้วยนี้เป็นกล้วยแคระหรือเปล่า <laughs> ปุ๋ยก็ ปุ๋ยก็จะเป็นมูลของอ้วนเลยนะคะ นี่แม่แม่ก็จะเอ่อดันใหม่ทั้งหมดเลยทำให้มันตรงๆเวลาน้องพลอยเดินจะได้ไม่ เขาเอ่นว่าอย่างนะมันมันไม่ตกร่องอย่างนี้นะคะเป็นเป็นทรงเป็นอะไรไปเนาะ อ่ะ รีวิวรอบบ้านไปแล้วเนาะ <laughs> ส่วนผักส่วนอะไรทุกอย่างจะลงตัวกว่านี้นะคะขอเวลาอีกสักหน่อย โอเคเดี๋ยวแม่นี่จะขอพักความน่ารักของเด็กอ้วนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีจ้า